คาเฟ่ดูแลแล้วก็ไม่เสียสตางค์นั่งมั่ง เปิดไอทีวีตอนเย็นลูกตีพ่อแป๊ต้องชวนชื่นคาเฟ่ จะไปเที่ยวคาเฟ่ไม่รู้จะไปที่ใดเชิญไปเชิญไป ชวนชื่นคาเฟ่ไงพี่ ชวนพ่อชวนแม่คนแก่ชรามาสนุกถูกตามาเฮฮาอยู่หน้าทีวี เอ้ยนักร้องเด็กเสิร์ฟนิสัยดีๆโซนนิ่งก็ไม่มีไอทีวีเขามีดารามีทั้งตลกนักร้องหญิงชายหมุนเวียนกันไปไม่ให้มีซ้ำหน้าห้าโมงครึ่งไปถึงหกโมงจะมองเต้งมองเปิดจอทีวีมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเริ่มต้นอีกแล้วนะครับที่นี่ครับเรามีความสนุกสนานให้ท่านได้ชมกันและวันนี้นะครับเราจะนำท่านไปสัมผัสกับ นาฏดนตรีไทยนะครับจาก Family Joker ตลกพันมุกทันยุคทันเหตุการณ์ตลกคณะชวนชื่นครับผม
เฮ้ ฮ่า ลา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 ตามตำรับเรียนรู้ไหว้ครูก่อนขอยอกรขึ้นประนมต้องเกศาเราคำนับกราบคุณครูที่บูชาเป็นตำราสืบมาแต่บางบัน ลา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 เดิมลิเกฮามาจะแขก
วันนี้ลิเกชวนชื่นขอนำเสนอในท้องเรื่องบัลลังก์รักบัลลังก์ชำแรง เรื่องราวจะเข้มข้นสนุกสนานขนาดไหนฉากแรก ขอนำท่านมาพบกับดาวร้ายในท้องเรื่อง จิ้มชวนชื่นรับบทเป็นบัญชา อุดมชวนชื่นรับบทเป็นพิชิต
เลิกงานแล้วครับกลับบ้าน มาชมรายการชวนชื่น
ร้องดี
ยุคเศรษฐกิจ เต็มกลืน เราต้องสดชื่น เข้าไว้ ผมเกิดมาหล่อลากดิน
โอ้โหคึกคืน
ต้องกินยาลดความหล่อ กุ้มใจกุ้ม ใจและกุ้มใจจริงหนอผมเกิดมาหล่อเลือลาย ตอนเช้ามาคุณเชื่อไหม ผมต้องรีบไปหาหมอ ไม่ว่าจะเป็นยาหมอยาหมอพี่หมอเขาจัดมาให้เอายาเม็ดยาหม้อผมก็กินต่อเสียจนหมดความหล่อยังไม่เคยร้อนก็ได้แต่นั่งร้องไห้ผมเออก็ผายอะไรก็พึงนะผมก็ตึงเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวใครเห็นก็ไม่ต้องเหลียวเพราะผมหล่อเสียวได้ถ้าพูดไปหาว่าโกหกให้ตกนรกถ้าคุณไม่เชื่อผมเกิดมาหล่อล้นเหลือเอาแบบไม่เผื่อแผ่ใคร
เชื่อ เจ้าเจ้า จ้าจ้า อีจ้าเฮ้ย จ้า
หล่อที่คิ้วหล่อที่ตาหล่อที่หน้าหล่อที่ไหน
เฮ้ย
ป้าลิเกได้ลิเกไม่ลิเกรับโย
ขอโทษ
ขอขอบพระคุณสปอนเซอ
ขอบคุณมากครับที่มาเป็นเจ้าภาพให้ถึงเจ็ดวัน
ร์
เฮ้ย ยังไม่ตาย
ขอบคุณสปอนเซอร์เนี่ย
เอ่อผู้สนับสนุนรายการของเรา
ขอขอบ
มีที่ไหนสปอนเซอร์มีแต่ซูซูกิคาราบาวแดงแล้วก็ทำใจ
ไม่ใช่ยี่ห้อพี่ผู้อุปถัมภ์รายการ
ขอขอบพระคุณ สปอนเซอร์ ที่ให้เสนอมีเสน่ห์ เรามาชมกันในแบบลิเก
อืม
ชวนชื่นคาเฟ่จัดให้
ลูกแก่เหลือเกินนะ
ลูกคอ โอ้ยงอนเห็นไหมงอนโอ้ย
อย่างอน เล่นให้คุ้มค่าชุดซะก่อน
ไอชุดนี้ใช่ไหมที่อมค่าตัวพวกเราไปตัดชุดเนี่ย
พระอม ชวนชื่นคาเฟ่จัดให้
ช่วยกันอนุรักษ์ การรำร้อง ก็เพราะเป็นของ คนไทย
ศิลปะวัฒนธรรมไทยครับเยาวชนรุ่นหลังควรอนุรักษ์กันเอาไว้ กระชับสับไว โอ้ยนี่
อย่าอย่าหัวเราะนานเดี๋ยวดันเดี๋ยวดันลุง
ยะ
ลุงบอกแล้ว อนุชิตล้านลัก <laughs> ในนามของลุงบัญชา เจ้าน่ะเป็นราชโอรสฝ่ายซ้าย ไม่มีหวังหรอกที่เจ้าจะได้ครองบัลลังก์ แต่จะทำยังไงได้ล่ะ เรามันเกิดมาที่หลังเขาบุญกรรมมันสร้างกันมาไม่เหมือนกัน
นี่เกิดมาที่หลังเหรอ ดูหน้าสิ
ท่านลุงถ้าเราขืนนิ่งเฉยอยู่อย่างเงี้ยแล้วบัลลังก์เมื่อไหร่อนุชิตจะได้ครองสักทีล่ะลุง
ใช่ เจ้าคงรอไม่ไหวอีกแล้วลุงสงสัยเหลือเกินว่าหลวงชาติมันเข้านอกออกใน ในพระตำหนักขององค์พระราชา เป็นประจำมันคงจะต้องมีลับลมคมในอะไรเป็นแน่แท้
เราก็สงสัยมานานเหมือนกัน
เราย่องเข้าไปแอบฟังดีกว่า
เอ้า
ไปดูซิว่าความลับเนี่ยมันเป็นความลับอะไรกันแน่แต่ลุงเชื่อว่ามันต้องมีความลับเกิดขึ้น
เราพวกคนนิสัยดีต้องไปแอบฟังเขา
ใช่ลูก
ใช่
ไป เอ้ยจะรีบไปเอ้ยยังพระตำหนัก สงสัยนักมีความลับ อะไรกัน ไป
ไป
ไปลูก
และแล้วทั้งสามคนก็รีบเดินทางเข้าไปยังพระตำหนัก ฉากต่อมานำท่านมาพบกับองค์ราชา ผู้ครองนครชวนชื่น พระเอกตั้มชวนชื่นรับบทเป็นหลวงชาติ
ณบ้านพัก สักคุณพล ผู้รักเหตุผล พองผุด มีใจซื่อสัตย์ บริสุทธิ์ ไม่ชอบมนุษย์สองหน้า ใครจะ มาแรงแย่งเอกราชขอสู้จนขาดใจเลย เราเองไม่เคยคันคราม ไอเรื่องสงครามเข็นฆ่า ขอสู้จนนาทีสุดท้าย จะเอาเลือดไทยออกทาง
จงรักภักดีอย่างนี้ดี
ข้าพเจ้าเองให้นามว่าหลวงชาติเป็นทหารรับใช้ของพระองค์ท่านราชา พระองค์ท่านราชานั้น มีราชบุตรด้วยกันสองพระองค์ฝ่ายขวาและก็ฝ่ายซ้ายฝ่ายซ้ายให้นามว่าอนุชิต
อืม
ส่วนฝ่ายขวาให้นามว่าอัญเชิญ
อ๋อ
แต่ราชบุตรอัญเชิญแท้ที่จริงนั้นน่ะไม่ใช่เป็นชาย
อ้าวเป็นผู้หญิงเหรอ
เป็นผู้หญิง ใช่ แต่ต้องปกปิดเป็นความลับ
เพราะว่า
เพราะว่าอนุชิตเนี่ยมีใจที่โหดเหี้ยม
เออ
ถ้าได้ขึ้นครองบัลลังก์วันไหนแล้วล่ะก็
ทำไม
บ้านเมืองต้องวอดวายอย่างแน่นอนวันนี้ได้รับคำสั่งจากพระองค์ท่านราชาให้รีบเดินทางขึ้นเฝ้าด่วนไม่รู้เรื่องอะไรจะรีบเดินทางขึ้นเฝ้าดีกว่าตัวเราตั้งใจ เออไม่ได้ช้า จะขึ้นเฝ้า องค์ราชา ไม่ช้าใหญ่ เราไปกันนะ
โชคดีแล้วหลวงชาติรีบเดินทางขึ้นเฝ้าเพื่อปรึกษากับองค์ราชา นำท่านมาพบกับเทิดทูนชวนชื่นรับบทเป็นราชา
นิเวศราชวัตร เราจอมกษัตริย์คนดี ประทับแท่นทอง พระที่ มีความสุขี อาโค เราใช้รักธรรม นำประเทศ เป็นไปทั่วเขตนคร เรามีความสุข สโมสร พระสกนิกร จึงโก ฝึกรักการลบ ให้รอบรู้ ไว้การศัตรูเติบโต
เป็นเวลาเดียวกับที่หลวงชาติได้ขึ้นเฝ้าองค์ราชา
ถวายบังคมพะยะ
ท่านหลวงชาติเราสั่งให้ท่านมาขึ้นเฝ้าในวันนี้เพราะว่าเรามีเรื่องที่จะปรึกษากับท่าน
พระองค์มีเรื่องอันใดจะปรึกษากับก้าหม่อมฉันหรือพระเจ้าค่ะ
ท่านก็รู้อยู่ว่าเรานี่ร้อนพระทัยให้ท่านเป็นราชครูคอยฝึกเพลงดาบเพลงทวนกับราชบุตรอัญเชิญแต่ที่จริงใครจะรู้ไหมว่าราชบุตรอัญเชิญนั้นแท้จริงไม่ได้เป็นชายแต่แท้จริงราชบุตรอัญเชิญเป็นผู้หญิง
อัญเชิญเป็นผู้หญิง
อัญเชิญผู้หญิง แน่นอนพะยะค่ะ
เราถึงให้ท่านคอยฝึกเพลงดาบเพลงทวนให้กับราชบุตรอัญเชิญพ่อราชบุตรอัญเชิญเก่งมาเมื่อใดก็จะไม่มีใครทราบ
ถ้าฉะนั้นแล้วก็ก้าหม่อมฉันขอกราบทูลลาไปดูแลเวรยามก่อนนะพระเจ้าค่ะ
หวานใจซะเหลือเกิน
ชัดแล้วท่านลุง
อนุชิตหลานรัก
กลัวเหลือเกินไม่รู้ว่าใครจะรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
ในเมื่ออัญเชิญไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นบัลลังก์เจ้าก็มีสิทธิ์ อะฮะ อ๋อ
โอ้ย
ใครเอ่ย
แฟนๆลิเก
โอ้ย
โอ้ยมี
ลิเก
อ๋อ
แม่ยกเข้ามาแม่ยกเข้ามา
โอ้ย นี่ ใช่
อ๋ออ๋อ
ว้าว
ไม่น่าเชื่อเลย
ทำไม
มีแม่ยกมาด้วย
เนี่ย
ในเมื่ออัญเชิญไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นหลานของลุงก็มีสิทธิ์ที่จะได้ของราชไปขอกับเสด็จพ่อเลย ถวายพ่อเนี่ยค่ะเสด็จพ่อถวายบังคมไปค่ะ องค์มหาราชา ขออภัยที่ได้ขึ้นเฝ้าโดยที่ไม่มีกระแสรับสั่งให้ขึ้นเฝ้าพะยะค่ะ
สิ่งที่เจ้าสองคนขึ้นเฝ้าในวันนี้เจ้ามีธุระอะไรหรือเปล่า
หม่อมฉันไม่มีหรอกแต่หลานคงมีแน่นอน
ลูกมีเรื่องที่จะกราบทูลเสด็จพ่อพะยะค่ะ
อนุชิตเจ้าบอกว่าเจ้ามีเรื่องกราบทูลเสด็จพ่อ
ก็พ่อ พะยะค่ะ
เจ้ามีเรื่องอะไรที่จะกราบทูลงั้นเหรอ
ขณะนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วว่าราชบุตรอัญเชิญน่ะไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิง
ถูกต้องใช่ไหมพะยะค่ะ
อนุชิต
ในเมื่ออัญเชิญไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิงหลานของหม่อมฉันก็มีสิทธิ์ได้ครองละ
ท่านปัญญา และท่านอนุชิต
พะยะค่ะ
เจ้าจงฟังคำพ่อไว้ให้ดีถึงแม้ว่าราชบุตรอัญเชิญจะเป็นผู้หญิงแต่พ่อตั้งใจไว้แล้วที่จะให้ราชบุตรอัญเชิญขึ้นครองบัลลังก์ ถึงยังไงก็แล้วแต่เจ้าไม่มีสิทธิ์
อ้าวถ้าอย่างนั้นเสด็จพ่อก็โกงหม่อมฉันที่พะยะค่ะถูกแล้ว
พ่อไม่ได้โกง
ขอดีๆไม่ให้อย่าว่าตามหม่อมฉันไม่ดีนะไม่ได้นะพะยะค่ะ
เอาเลยลูก
เสด็จพ่อ จะให้ไม่ให้
พ่อให้ไม่ได้
ไม่ให้ตาย
ยังไงพ่อก็ไม่ให้
และแล้วอนุชิต
นี่เจ้าจะลวงปู่เลหรือไง
หลังจากที่ไม่รู้ว่า
เจ้าจะทำอะไรพ่อเนี่ยฮะ
ไม่ให้ขัดใจกัน
ตัดสินใจกบฏเพื่อชิงบัลลังก์
ฆ่าไปเลย ไม่ให้ต้องฆ่า
อนุชิตจะชิงบัลลังก์ได้หรือไม่ ฉากต่อมานำท่านมาพบกับราชบุตรอัญเชิญพร้อมด้วยสนมคนสนิทลูกชิ้น รับบทโดยน้องจูนพร้อมด้วยน้องจอยชวนชื่น โอ้ยไหว้สวย
ฮะวันนี้ออกตะวันเลยไหมล่ะ เอ๊ะ
เต็มที่วันนี้มาทำอะไร
ประลองดาบประลองดาบกับพระเอก
อ๋อฝึกเพลงดาบ
ฝึกเป็นดาบเป็นนางเอกไม่ใช่พระเอก
อ่ะอ่ะ อ๋อต้องมีการไหว้ครูก่อน
เดี๋ยว จะไหว้ทำไมเนี่ย ทำไม จะไหว้ทำไม เอ้าก็เวลาประลองดาบมันก็มีการไหว้ครูกันสิแสดงว่าจะไหว้ครูเดี๋ยวฉันนั่งรออ่าไหว้เลย
อ่า
เร็วๆด้วย
เป็นธรรมดาครับศิษย์มีครูก็ต้องไหว้ครูนึกถึงครูบาอาจารย์ เฮ้ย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  ไม่ต้องแอนแงนขนาดนั้น
เอวจะอ่อน
ไอ้ นี่ไหว้พรหมทั้งสี่ทิศ
ดูลีลาซะก่อน
คิดว่าจะชนะไหมไฟนี้
คิดว่าไฟเนี้ยเต็มร้
ซ้อมมากี่ยก
ก็ซ้อมมาหลายยกเหมือนกัน
คู่ชกนี่หุ่นขนาดไหน
โอ้ย หุ่นประมาณห้าสิบกิโลกรัม
เออต่อยลุมพินีหรือต่อยราชดำเนิน
จะถามอีกนานไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เขาจะลำแล้ว
อ๋อ ไหว้ครูเหมือนไหว้มวย อ๋อนี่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  อ๋อไหว้พรหมสี่ทิศเออ ไปเดี๋ยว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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหว้ครูเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จเลย
นางเอกหลับแล้วเนี่ย ไหว้นานเหลือเกิน
ไหว้เสร็จแล้วไหว้เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วซ้อมเพลงดาบ ราชบุตรอัญเชิญพร้อมด้วยลูกชิ้นก็ฝึกปือเพลงดาบ หวังให้เก่งสมชายชาตรี นี่โอ้โหลำผิวผิวผิวฮัทฮัทฮัทจ้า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  สวยงามสวยงาม อาจารย์จะ จะถอยอีกนานไหมเนี่ย อ่า เพื่อให้ราชบุตรอัญเชิญแกร่งเหมือนชายชาตรี ไอ้ไอ้จะ เอาสู้เขาสู้เขา
มีการแอคแอค
อ่า อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
ไม่ยอม ยอมไหมยอมไหม
นี่นี่อยู่ข้างบนดีกว่า
ไม่ยอมไม่ยอม อะไร นู่นอะไรอ่ะ
เก่งยังไงก็แพ้ไหวพริบปฏิภาณ
องค์อัญเชิญราชบุตร
เหรอ
นี่ไม่
ซ้อมทุกวันไหม
ซ้อมมาทุกวันเลยพี่
นั่นแหละมันจะได้แกร่งไง
มันจะสิ่งที่บ้านเลยเนาะ
เสียงเขาดีจริงๆ
นางเอกเสียงดีน้องสาว
น้องสาวเหรอ
นี่ จะร้อง ฮะจะร้อง อ้าวแล้วแล้วพี่พูดไม่ได้เหรอ ก็คนจะร้องเนี่ยถ้าหากว่าพี่พูดสักคนแล้วคนดูเขาจะฟังยังไงจะรู้เรื่องไหมอ๋อเออเอองั้นพี่ไม่พูดละพี่ไม่พูดละ
ไม่พูดไม่พูด
นะ องค์อัญเชิญราช มีไหม สุดของจริง โอ๊ย
อะไรอีกล่ะ
แล้วใครจะไปร้องได้ล่ะ
ทำไม
มันต้องมีสมาธิ
อ๋อต้องมีสมาธิ
อ๋อโอเคโอเค
เชิญเชิญ
ไม่โบกมือแล้วนะ องค์อัญเชิญราชบุตร นี่โอ๊ย ตกใจเอ้ามันต้องอะไรขนาดนี้
Stop คุณผู้ชมครับอัญเชิญจะหารู้ไหมว่าตอนนี้พระราชาถูกอนุชิตกบฏเพื่อชิงบัลลังก์เรื่องราวกำลังเข้มข้นสนุกสนานแต่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ไม่ใช่อ้าว ลงไปลงไป โอ้แฟนคลับแฟนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเวลาก้มอ่ะระวังฟันนายไปเฉาะหน้าเขานะ หลบหลบหน่อยเออ อ้าว แล้วถือมาทำไมตั้งเยอะแยะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับชวนชื่นคาเฟ่สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่ดูไม่ได้ มุกตลกไม่ต้องตกใจเรายังมีมากมายให้ท่านได้ชมกัน